สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในช่องปาหลีพากินพาเที่ยวค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาดู ต้นลูกชิงค่ะ
ไอ้ลูกดอก
โอ้ลูกดกมากค่ะ
เรียนเรียนปั้นพวกแม่
พามากินไอ้นี่ค่ะ พามากิน ทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านสงขลานะคะ
ไม้ปั้นเนี่ยพวกแม่ ก็เรียกว่าเรียนบ้านนะ
อะไรเขาก็เรียนบ้านนั่นแหละทุเรียนมันเป็นทุเรียนพันธุ์นั่นแหละแต่เขาปลูกเม็ดไง
โอ้ยุ่มดีจังวะไง
โอ้สวยมากน่าทำทุเรียนเหนียวเรียน
นาตำเนียวเรียนนะ
เพราะว่า
อืมเปล่าก็ยังอยู่
มัน อืมมันเริ่มนิ่มแล้ว อันนี้ อันนี้เปิดลูกนี้หน่อยพี่พอแล้ว
กูเตี้ยไป
อืม
อ่ะเปิดลูกนี้
เรียน เรียนบ้านเนี่ย
โลหกสิบนะคะ ทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านโลหกสิบค่ะ แต่เนื้อดีมากทุกคนดู
กูเล่นมันปั้นพวก
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบ อันนิ่มๆนะ ก็คือไม่อร่อยอ่ะ แต่อันนี้สำหรับคนที่เขาชอบกินทุเรียนบ้านนะคะ
เรียนบ้านมีหลายแบบนะนี่น้อยโลนี่เนาะเรียนปั้นพวกแม่ถึงมาเป็นเรียนบ้าน อืมแล้วเอายอลูกนี้ร้อยเลยก็
อือหือทุเรียนบ้าน
เหนือแล้วแต่ว่าเรียกว่า
เนื้อดีมาก
มันเลื่อนเรียกว่า
อืม
ไม่ได้กินอะไร
ทุเรียนบ้านแบบนี้เขามันจะต้นสูงนะทุกคนมันจะหล่นนะ
มีมีไอ้ไอ้นอนอะไรไอ้นอน ไอ้นอนอะไรเจอ
เนี่ยมันจะนิ่มแบบนี้ทุกคน ใครที่ชอบกินทุเรียนบ้านเนื้อนิ่มๆ
เรียกว่าพอดี
เมื่อวานพอดีนะคะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วกินไม่ทันมันหลายลูกเกิน
อืม
อืม
วัน
หวานอร่อยมากทุกคน ถ้าทำข้าวเหนียวทุเรียนน่าอร่อยนะพี่นะ
อืม แต่เนี่ยเรียนว่างว่ะ เปล่าก็ยัง
อืม
พูดอย่างเดียว
ไม่เอา มันก็ไม่เคยกินนี่
เนี่ยเรียนมันกินได้ไม่มากนะ
อืม ทุกคน อร่อยมาก
อืม
มาทานกันด้วยกันค่ะ
กูลองเลยยุ่มพ่อกู
เอา
ยุ่มเดียว
เอาต่อ พี่ว่ากินมากไม่ได้
เอา พ่อ
เร่งลุ่มกันเลยงั้นเอาต่อย้อนนั่นก็ได้เอา
เอาคนแก่อยากกิน
เราหรือว่าเจ้ากินแล้วน้อย
กินมากๆแล้วก็ เป็นลมนะคะ นี่เพิ่งเป็นลมมานะคะ <laughs> คนแก่ค่ะเอากินเถอะพ่อ
นั่นเลย กินมากไม่ดีนะครับเป็นลมได้แต่
อย่ากินเยอะกินแค่นิดเดียวพอ บอกว่าลูกไผ่ ไม่ให้กิน <laughs> ลูกไผ่ขี้หวง
ไม่ได้
กินรถอย่างเดียว
<laughs> แม่พ่อบอกใจได้เอาพ่อเอายกมือหน่อย ไม่ใช่นะคะพ่อชอบเป็นลมนะคะ ทุกคนที่ไม่ให้กินเพราะว่าเป็นลมนะคะ เมื่อวานเพิ่งจะเป็นลมมานะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากให้กินนะคะ
ปลูกได้เรียนบ้านหนึ่ง
เฮ้ยปั้นมันเนี่ยไม่ใช่เรียนบ้านดิ ปั้นกับพวกเม็ด
อืม
กินมื้อเลย
อืมกินได้เรียนปั้นอ่ะ
อืม
แกะลูกนี้ กินเลยไหม
พ่อกินแล้วเปลือก นี่ก็อิ่มเลย
เนื้อดีมากทุกคน
เก่งไหม
อะไรล่ะบอก
ไม่อยู่ในเรียน
ใจอะ
<laughs> ยากเลย
อยาก <laughs>
อืมเลยเนื้อแบบนี้
ยายก็มากินแต่พอ
เอาเนี่ย น้อง ได้เนื้อละอันนี้เม็ดรีบไปไหน
พ่อก็อยากกินนะคะทุกคน แต่ดิฉันไม่ให้กินแล้ว
เร่งลมเรียนนั่นก็นะ
เดี๋ยวจะเป็นลมนะคะ
มันหล่นใน กินบางๆเอาได้ไปปลอบเลย
เอาเลยไม้สักยุ่ม พ่อบอกเซ็งนะ <laughs> เซ็งไม่ได้กินทุเรียน กินเยอะไม่ได้ค่ะคนแก่
อืม
พอเป็นลมมามันลำบากค่ะทุกคน พ่อเพิ่งเป็นลมมานะคะ เป็นลมแล้วไม่ ไม่มีใครดูถึงอะ เป็นลมที่บ้านนะคะ เป็นลมแล้วไม่มีใครอยู่ด้วย
แม่
ลำบาก แต่พอดีว่าวันที่เป็นลมนั้นมีคนอยู่ด้วยนะคะ ก็เลย ไม่เป็นอะไรมาก
แม่นั้นแม่น้องกินนึกเอาแม่ตัวให้เราไปปอรักแม่ลาน
โอเค แกะให้ดูแค่นี้ค่ะทุกคนดิฉันกินไปหลายยุมแล้ว นี่ความจริงให้พ่อนี่ยุมนี่
อืมเอากินนะ
กินอีกสักยุมคงไม่เป็นไรหรอก
นี่เอาก็ลูกนี่ก็ได้นี่เบอร์
อืม
อืมนี่เอา
คนเนื้อดีมาก
อืมเดี๋ยว ลูกนี่ให้ปอ
เอาพ่อเอา ให้พ่ออีกสักยุมนะไม่เป็นไรหรอก มาเร็ว <laughs>
เอาไม่นั้นเอาไว้ปีเดียว เอาไว้ปอ
คน อืม อืม อร่อยมาก พ่อ พ่อ มานี่ มากินให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เอาพ่อไม่กินแล้วนะคะทุกคน ไม่กิน ทุเรียนแต่จะกินมะม่วงนะคะ เอาโชว์มะม่วงหน่อยพ่อ <laughs> ไม่กินทุเรียนแล้วกินมะม่วงนะคะทุกคนดิฉันก็เสร็จ ค่ะ คนเก่กินเยอะไม่ได้ค่ะ ทุเรียน สาวๆแบบเราไม่เป็นไร
อย่าเล่นแกเลยสิ
<laughs> พ่อบอกอย่าให้อย่าพูดว่าแก่ อืม อืม เนื้อดีมากทุกคน อร่อย ใครที่ไม่เคยกินทุเรียนบ้านนะคะ กินแต่ทุเรียนพันธุ์ก็ลองหาทุเรียนบ้านมากินดูนะคะ มันอร่อยมากจริงๆนะคะ เอกลักษณ์มันจะต่างกันเลย
ไม่จ่ายคนเหลืองเม็ดถ้าเรียนบ้านมันกินไม่เหมือนเนาะ
อืม
เรียนบ้านปกติ อันนี้เม็ดมัน
อืม
เม็ดเรียนบ้าน
มันจะหอมหวาน เพราะว่าทุเรียนมันจะแก่เต็มที่ แก่เต็มที่แล้วมันก็หล่นไงทุกคน เขาจะไม่ตัด
แต่ถึงยุ่งเหมือนจะเละเรียนนู้
อืม
เรียนนี้เลย อันนี้มันเละเลยเดี๋ยวนู้อย่างเละก็
มาเรียนเออเรียนบ้างมึงก็มาก็ไม่เล่นกัน
เขาจะให้มัน
ย่างโนอย่าง
ตอนก็จองมันมากินกัน
เอออ้วนอ้วนหน่อยไป
มันจะแก่เต็มที่นะทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะทุกคน เอาทุเรียนบ้านมาอวด <laughs> ราคาถูกๆ แต่อร่อย อร่อยมากสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายลูกฉิงให้ดูด้วย มีคนอยากได้ต้นลูกฉิงเยอะมากพี่ ตอนไม่ทัน ตอนไม่ทันขาย